ขอให้ละครสายลับหยิบรอดครับผม ดังๆครับผมปังๆครับครับผม เฮงครับ เย้ สี่สิบปีบริบูรณ์ สามสิบหกรอบ ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
เราเอาอีกทีไหม
ก็ยังไม่ได้รู้สึกว่า คือพอพอมานับแล้วอะเออก็สามสิบหกแล้วแหละแต่ว่า ความรู้สึกตัวเองก็ไม่ไม่ค่อยสามสิบหกเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยคือ <laughs> เออตกใจอายุเนาะเพราะว่าใช่ใช่เหมือนเราแบบเข้ามาทำงานตรงเนี้ยเหมือนผมก็ยังรู้สึกว่าผมก็เพิ่งเข้ามาทำงานไม่นาน เออความจริงคือนานความจริงคือนานอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเหมือนกับว่าเราเจอเพื่อนเราก็ยังคุยกับเพื่อนว่าเออเรายังใช้ชีวิตกันพูดคุยกันเหมือนเดิมเหมือนสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
แบบเตือนละ ฮะ อ๋อตัดได้อีกยี่สิบนาทีถ้าเตือนนะ
เหมือนไม่รู้ปลอบใจตัวเองหรือเปล่า ใช่เพราะไลฟ์สไตล์เราเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็แต่ก็มีแบบเรื่องทัศนคติอะไรบางอย่างที่เราอาจจะมองต่างไปจากเดิมโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพื่อนร่วมรุ่นเหลือโสดกี่คนแล้ว
เพื่อนร่วมรุ่นที่ยังโสดอยู่เหรอครับก็ยังมีอยู่บ้างครับผม
เพื่อน
เริ่มแต่เริ่มน้อยแล้วทุกคนก็เริ่มแต่งงานมีลูกกันไป วันเกิดปีนี้ของผมก
ตัดผมตัดพ่อแล้วมั้งเรานะ
็ ก็ไม่ทำไมเลยตอนนี้ผมก็แค่แบบตั้งใจทำงานของผมให้ให้ให้เต็มที่เหมือนเดิมคือก็ก็ยังตั้งใจตรงเนี้ยอย่างในวงการผมก็ยังมีความตั้งใจเหมือนเดิมแต่ก็อาจจะมีอะไรที่เรามองหาสิ่งใหม่ๆที่คิดว่ามันน่าจะเข้ามา
ฮะ เดี๋ยว
ที่เราเริ่มน่าจะเริ่มทำได้บ้างแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะเป็นรูปเป็นร่างอะไรยังไงเมื่อไหร่ใช่ไหมฮะแล้วก็
ผมเรียบเลย มียาอะไรที่มันผมแบบบางๆบ้างผม
มันก็จะมีอย่างอาสตูอย่างเงี้ยที่ที่
บางๆอะไรเงี้ย มันบางเนาะ
ที่เป็นสิ่งใหม่ที่จะต้องเข้ามาช่วยดูแลกันแล้วก็
ตา เลย
เออก็มีโปรเจกต์ว่าอาจจะสร้างสตูอีกแถวๆนั้นสำหรับถ่ายภาพนิ่งเพิ่มขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เอามาแปะเอาเถอะ เอามาแปะได้ไหม แปะด้านนี้นะเวลาปาดจะได้ปาดมาอย่างเงี้ย
อ๋อตรงๆอ่ะหาเมียเลยนะ
ก็มีก็มีมี ก็มี ฮะ
คอมเมนต์มาว่าอยากหาเมียหรือยัง
เอาทางบ้านคอมเมนต์มาแล้วครับตอนนี้ข้างล่าง ก็มีครับก็มีมีความคิดมีความคิดไม่ใช่มีมีมีความคิดนี้เพราะว่า
เอากรรไกรตัดให้
คือตัว เรียกว่าไงดีอะครับคือก็ด้วยวัยด้วยเนาะก็ไม่ได้ครับไม่ได้มาคิดเพราะวันเกิดแต่ว่าคิดมาอย่างที่ผมเคยให้สัมภาษณ์พี่ๆก็สักพักหนึ่งแล้วก็ ก็เริ่มมีความคิดพวกนี้ด้วยด้วยอายุด้วยด้วยคิดว่ารู้ด้วยว่าแม่ก็อยากให้มีด้วย หลายๆอย่างครับผม อยากมีอยากมีคือคือมองภาพอนาคตอ่ะคืออยากมีลูกมามาตลอดนะครับแต่เรื่องเรื่องมีเมียยังแบบยังนึกภาพไม่ออกเฉย แต่ว่าทุกวันนี้ก็คือเริ่มคือคิดแล้วแหละว่ามันมันก็ถึงเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็ก็เรียกว่าไงดี ก็พยายามทำตัวให้ว่างมากขึ้น คืออย่างที่ผมบอกว่าพี่ๆอ่ะแบบที่ผ่านผ่านมาผมผมโสดจริงแต่ว่าคือผมก็ตอบตลอดว่าผมก็มีมีมีคุยบ้างนะแต่ว่าบางทีพอคุยแล้วก็อาจจะไม่ได้ไม่ไม่ได้ไปกันต่อหรืออะไรยังไงอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบ
รอไลฟ์สด อันนี้อยู่ข้างในเปล่า
บางทียังไม่ได้บางทีมันยังไม่เป็นรูปเป็นร่างหรือเป็นเป็นแบบชัดเจนขึ้นมาเราก็ยังแบบ
อยู่ข้างในอะไรนะ เอาละ
ไม่อยากที่จะพูดอะไรไปก่อนใช่ไหมครับก็แต่คือไอ้เรื่องว่าปิดไหมอะผมผมเป็นคนไม่ปิดอยู่แล้วเพราะฉะนั้นถ้าวันหนึ่งแบบสมมุติว่าแต่ผมก็ไม่ได้แบบเป็นประเภทแบบว่าแบบเหมือน
อะไรสด ก็พอปิด
มามาบอกประกาศอะไรอย่างเงี้ยเราเราก็ไม่รู้อยู่ดีมาประกาศอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่าถ้าถ้าวันใดวันหนึ่งแบบมีใครรู้หรือมีคนเห็นแล้วมาถามเราผมก็คงบอกไปตามตรงอย่างเงี้ย
ถ้าแบตหมดแล้วคง ข้างนอกคงใช้โทรศัพท์ถ่าย
คือ
ทุกวันนี้
คือก่อนหน้านี้
มันแปดนาทีมันก็โฆษณาได้นะทุกวันนี้
เวลาก็ถือว่าเป็นอุปสรรคนะครับเพราะว่าเราเป็นคนทำงานเยอะแล้วก็
YouTube อะ มันให้แปดนาที ได้
เราเวลาที่ ที่ที่ที่มีแฟนจะเป็นคนที่แบบให้ให้เวลากับแฟนเยอะเหมือนกันอะไรเงี้ยเพราะนั้น
แต่เรื่องๆอะนะ ได้
จุดก่อนหน้านี้คือรู้สึกว่ายังเวลายังไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าตอนนี้ก็เวลาก็มีมากขึ้นนิดนึง
เราใส่โฆษณาเข้าไปใช่ไหมมันฟ้องไปอ่ะ มันแล้วแต่ YouTube มันจะฟ้องขึ้นมาให้เรา
แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าต่อให้มีเวลาไม่มากแต่ว่ามันก็ก็ต้องแล้วมั้งอะไรประมาณนี้ครับ
ถ้าแบบคลิปเราเหมาะกับ
เริ่มรู้สึกเริ่มรู้สึกว่ามีใครในใจบ้างแล้ว
โฆษณามันก็จะขึ้นนะ
อะไรนะฮะ
แสดงว่ามีคนในใจอยู่บ้างแล้ว
ขึ้นเยอะก็ได้เยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่หมายถึงว่า
หืม ก็ได้หมดนะ
แค่รู้สึกว่า
ได้ทุกอย่าง
ถึงจุดที่ว่าจะต้อง
มันไม่กดข้ามบางทีมันก็ไม่กดนะห้าวิ
ต้องต้องมีแล้วอะอะไรอย่างเงี้ยเออต้องต้องแบบคือคือช่วงช่วงสองปีที่ผ่านมา
ได้หมด
ผมเคยตอบไปแล้วเหมือนกันว่าผมอยู่ดีๆก็กลายเป็นคนที่รู้สึกว่ามีโลกส่วนตัว
ไอ้ เจ็ดนาทีก็มีนะมึง
มากขึ้น ชอบใช้ชีวิตคนเดียวมากขึ้นอิสระแบบว่าชอบทำอะไรอิสระคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแบบชอบกินข้าวคนเดียวแบบมีความสุขในการได้ไปกินข้าวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยก็เริ่มรู้สึกว่าต้องตัด part พวกนั้นออกแล้ว
ใช่ มันมากมากคนปรับกด แต่ยูทูบเบอร์ถ้า
ต้องต้องต้องหาคนมากินข้าวด้วยหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าโฆษณาฟ้องขึ้นมาปุ๊บมันจะกดข้ามไม่กดข้ามได้หมด แต่ถ้าถ้าไม่กดข้ามก็จะได้เยอะหน่อย
ก็ก็ไม่เชิงอิ่มตัวก็ก็ยังยังมีความสุขอยู่แต่ว่าแต่ว่า ด้วยอย่างที่บอกก็คือเรื่องอายุด้วยเรื่องแม่ด้วยก็รู้สึกว่าคงคงต้อง
หืม ทำอะไร
ทอนความสุขในการมีชีวิตอยู่คนเดียวออกแล้วก็ก็ โค้งสุดท้ายเลยเหรอ ขบวนสุดท้าย แต่ว่าต่อคือ
ไม่สวยไม่สวยพี่เอาใหม่หนึ่งสอง
ต่อให้ผมจะโสดไปอีกแค่ไหนเนี่ยผมไม่ค่อยกังวลเพราะว่า พี่ๆที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยผมก็เห็นโสดกันมาข้างๆผมนานแล้วเหมือนกัน เอ้าคุณจอยว่าไง แม่เขาอะคือ ไม่ได้มากดดันแบบว่า เมื่อไหร่จะมีเมื่อไหร่จะไปหาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเขาก็พูดตลอดเวลาหมายถึงว่า
เมื่อไหร่จะไปหา ไม่บอยเมื่อไหร่ไม่จะเมื่อไหร่จะไปหาแม่
เขาจะพูดแบบ แหย่มา
มันหาง่ายเออ
อะไรอย่างเงี้ยเช่นแหย่แหย่ตลอดหรืออย่างอะอย่างเมื่อเช้าอย่างเงี้ยวันเกิดผมคือแม่เขาก็ก่อนออกจากบ้านผมแม่เขาก็หลับผมก็ เดินเข้าไปเป็นปกติของวันเกิดเนาะแล้วก็เข้าไป ไปนอนกอดแล้วก็แบบเหมือนก็ให้เขาอวยพรอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบ
แกล้งพี่ยะ
เขาก็ต้องมีทิ้งท้ายอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เขาก็อวยพรว่าเออแบบมีความสุขมากๆนะสุขภาพแข็ง
ลูกพี่ยะนะ ลูกพี่ยะโหดมากเลยพี่
นึกว่านั่งหลับ
แรงแล้วก็เขาบอกพอยังผมบอกพอแล้วเขาบอกว่าเอาแล้วไม่แบบไม่ไม่ให้อวยพรเรื่องมีเมียหรออะไรอย่างเงี้ยเขาจะชอบแหย่อะไรขึ้นมาพวกนี้ครับซึ่งเราก็รู้แหละว่าการแหย่ของเขาอะก็คือเขาอยากให้มีแหละ ไม่อวยพรแค่ถามว่าแบบ <laughs> ไม่ให้แบบไม่ให้เขาอวยพรว่ามีเมียหรออะไรอย่างเงี้ยอ๋อได้ได้ได้
อ่ะคำถามสุดท้ายเนาะมีคนหลายคนอยากรู้น้องกับแพรวาเป็นแฟนกันไหมฮะ
อ้าว ก็ไปถามเขาละกันผมว่า ผมว่าคือ
ว่าเป็น ตอบไม่ได้แสดงว่าเป็นแน่เลยอ่ะ
เออ แล้วแต่เขาสองคนจะนิยามกันเองอะไรอย่างเงี้ยคือคือ
เป็นอะไรอ่ะ แกงแรงมาก ว่าเดี๋ยวขอตามมา
พี่หนุ่มน่ารักน่ารักเมียผม